วันนี้ตะโกนจนคอแห้งหมดแล้ว ตะโกนจนคอแห้งเบิด
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วันนี้เรียบร้อยใช่ไหมล่ะ จะออกไปข้างนอกต่อที่เกียจเปลี่ยนชุด
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย ข้าจะจบชีวิตเจ้า
ดีจ้าน้องบีสวัสดีครับ
ตาข้าละ
เออ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แจ้งเลยครับวันนี้คอมคอนได้หมดเลยค่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตู้ ตู้
Enemy has been defeated. Enemy double kill.
มันมันจะขึ้นบนมาเลยอ่ะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
รีก่อนรีก่อน
You have been defeated.
ไม่น่าเลย
Enemy double kill.
ข้าคือเจ้าของโลกใบนี้ไม่สิเจ้าของทุกสิ่งไปเลย ตาข้าลงไปนอนซะ
You have been defeated.
จบ รอดู อาร์ โอ วี อยู่นะ อ้าว อันนี้ไม่ใช่เหรอ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ไม่มีบัฟไม่มีมานา
โจมตี
Enemy onslaught.
จึ๊บ
You have defeated an enemy.
ไอ้ฟอเรนอยู่ไหนอะ
ตาข้าละ
ไอยีน่าน่าจะแรงว่าเงินแปดพัน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill. Shut down.
เกือบรอดละ ไม่ น่าเลยไม่น่าออกไปเลยเมื่อกี้
You have been defeated.
ไม่ น้ำทางอันทันนอ
Your tower has been destroyed. Enemy legendary. You have defeated an enemy.
บ้านของ เรากำลังถูกโจมตี
You have been defeated.
สายตาข้ามองทะลุ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy legendary.
จบ
แพ้แล้ว พี่ไม่เคยเห็นแบตเตอรี่เต็มสักที พี่บาสขาดแคลนไฟชาร์จไม่ก็ชาร์จอยู่นะนี่ก็ชาร์จอยู่ไม่เข้าอ่ะ แพ้ เซ็งเครียด ตกหน้าไม่ตกไม่ตกศูนย์ดาว จินจากแก้มโตจินจากน่ารักทุกวันเลยขอบคุณครับเล่นด้วยได้ไหมคะพี่เล่นได้มาแบ่งหน่อยดิ ชีวิต โอชีวิต โทรศัพท์ค้างไปแล้วล่าสุด แง่ศูนย์ดาว ได้อีกตาหนึ่งถ้าตาหน้าแพ้ตกคอม